มาสร้าง ประตูเซเว่นแล้วก็บันไดลับกัน ซึ่งเริ่มจากประตูเซเว่นเลย เราจะ เอาบล็อกมา แล้วก็กระจก นี้ด้วย sticky piston แล้วก็ redstone torch redstone โอเค ลืมแผ่นเหยียบ pressure plate มา เราจะมาสร้างกัน ขั้นแรกให้เรา วางบล็อกมาอย่างนี้บล็อกอะไรก็ได้ขึ้นมา2บล็อก พอวางเสร็จแล้ว ให้เราวาง นี่ sticky piston ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ กระจกวางต่อขึ้นมาอีก ไม่ใช่ โอเค ลักษณะแบบนี้แล้วก็เว้นมา2แล้วก็ทำลักษณะเหมือนเดิม คลิปนี้ถ้าใครสร้างไม่เป็นก็ดูไปแต่ถ้าใคร สร้างเป็นแล้วก็ แนะนำให้ปิดคลิปนี้เอ้ย บอก วิวเราก็จะไม่มีคนดู โอเคสร้างเป็นประตูมาแล้ว ให้ขุดอย่างนี้เชื่อมกันมา2ด้าน ให้มันทะลุหากันนะ ให้มันทะลุกันด้วย โอเคต่อมาให้ขุดลึกออกลงไปอีก1บล็อก ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยอย่างยิ่ง พอดีบ้านเราไม่สงบสักที โอเคเหลือ1บล็อกไว้ให้มันตรงกับ sticky piston โอเค ต่อมา วาง torch redstone ไว้ให้ครบ2ด้าน ปุ๊บ ปุ๊บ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 ต่อ redstone มาให้ครบ ด้านนี้ด้วย โอเค แล้วก็ หาบล็อกอะไรก็ได้มาปิด ใช้เป็นบล็อกหญ้าละกัน กลมกลืนดี ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอเค พอปิดแล้วเนี่ย แต่ทุกคนจะสังเกตว่ามันปิดแค่ด้านนี้นะ มันปิดแค่ด้านล่างเราก็ขุดลงมาอีก ต่อขึ้นมา ต่อมาแบบนี้ อึ๊บ ต่อขึ้นมาให้เป็นแบบนี้ ต่อ redstone มา ให้มันเชื่อมกับตรงนี้ แล้วมันก็จะปิดทั้งสองด้าน โอเค แล้วก็ pressure plate ให้ตรงกับตรง redstone ที่เราวางไว้ แล้วเราก็จะเข้าออกได้ ตื้อดืดตืด ถอยหลังก็ได้ โอเคฝนตก ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครอยากทำให้มันแนบเนียน ก็เชิญได้ แต่เราจะลองทำดูสิ โอเค อย่าวางบล็อกตรงนี้ ไม่ เพราะว่ามันจะเป็นการตัดสายของ redstone เราจะต้องเปิดไว้เป็นช่องโหว่ให้มัน ปล่อยกระแสไฟฟ้ามา หากันได้ ตลอดทุกเวลา แต่อันเนี้ย เราปิดได้เลย ปิด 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 โอเค ปึ๊บ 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 อ๋อฮะ โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราก็จะได้มาแล้ว นี่ เป็นแบบนี้ นี่ โอเค ต่อไปบันไดลับ ไปดูกันเลย ไป เย่ โอเค ต่อมาก็จะเป็นบันไดลับ ขั้นตอนแรกให้เรา วางตามลำดับ ของบันไดที่ตัวเองต้องการนะ ส่วนตัวเราจะเอาประมาณ 7 อันนี้เราวางบล็อกอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบล็อก smooth quartz 1 2 3 4 5 6 7 ใช้ได้ทั้งเวอร์ชัน Bedrock และ Java จะลืมชื่อ โอเค ต่อมาตรงนี้ เราก็จะวางเป็น Sticky Piston วางให้ครบทุกขั้นเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บ โอเค ต่อมาวางบันได ปุ๊บ บันไดเอาเป็นอะไรก็ได้ แต่เราเอาเป็น smooth quartz ละกัน มันบล็อกควอตซ์มันขาวอ่ะ มันขาวดีแล้วมันสวยอ่ะ เนี่ยมันสวยงามมากเลยอ่ะ มาวางอย่างนี้ ขอโทษ วางผิด อึ๊บ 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 วางมาแบบนี้ ให้เป็นเหมือนกับแบบเป็นฐานอย่างนี้ โอเค แล้ว night vision เราก็จะหมด อึ๊บ น้ำยาเราจะหมดแล้ว โอเค วาง item frame กรอบของไอเทม แล้วก็ใส่ไอเทมอะไรไปก็ได้ ตรงนี้วาง comparator ถ้าถูกต้องเนี่ย comparator เนี่ย สองตัวนี้มันจะต้องหันหน้า มันจะต้องหันมาทางไอเทมตรงนี้ และตัวอันนึงเนี่ยมันจะต้องหันออกไป แล้วก็ต่อ redstone มา โอเค ตอนนี้เราก็สามารถทำได้ ก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ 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 โอเค เราอาจจะทำอะไรให้มันลับๆหน่อยแล้วกัน อย่างเช่นตรงนี้ เอาบันไดมาแปะให้มันเป็นลักษณะคล้ายๆโซฟา แล้วก็อุดอุดให้มันตรงกับบล็อกอันนี้ ถ้าใครไม่ได้ลง shader ที่มันมีเงาก็ถือว่าเสียดายพอสมควร เพราะว่ามันไม่มีเงาให้เรดาร์ดู นี่ คือมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แหละ แต่ว่าก็พอใช้ไปเถอะอย่างน้อยมันก็ยังลับๆหน่อย โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อึ๊บ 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 ชึด ก็หายไปหมดเลย เฮ้ย ถ้ามันปีนตามเงาได้ดิ โอ้โห บันไดล่องหน หรือถ้าใครอยากจะให้มันลับอีกกว่านี้ก็เอาไอเทมมาแปะ แปะ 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 แบบนี้ แล้วก็ใส่อะไรไปก็ได้ โอเค มันก็จะดูแบบลับๆซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือแบบ เอ้ย อันไหนวะเพื่อนเราบอกว่ามันมีบันไดลับ แล้วมันอยู่อันไหนเนี่ย อ๋อ เอ้า หาไม่เจอ เอ้า เอ้า ฮึ อ๋อ มันอยู่นี่เอง <laughs> นี่ไง มันก็จะเป็นแบบนี้ อึด อึบ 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 จึบ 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 แล้วก็เดินขึ้น แตนแตน สามารถใช้สร้างได้นะ สวัสดี creeper คือมันก็เหยียบได้เลยนะ ลองเหยียบเป็นตัวอย่างให้หน่อย มีม็อบตัวไหนไหม ตัวไหนดี พิกลินก็ได้ นี่ โอ้ไม่ใช่ ลืมไปมันมีเลือดอยู่8นี่ มันก็เปิด เฮ้ย ให้มันติดบล็อกตายดีกว่า ไม่ตายอ่ะ คือมันอ่อนจะตาย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ปิ้ว